สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวโบสถ์มัสยิดคัมลิกา ที่ตั้งอยู่ฝั่งเอเชียนะคะ ด้วยความที่เมื่อวานเราไปเดินเที่ยวแถวแถวท่าเรือนะคะ เราก็จะมองเห็นมัสยิดคัมลิกา ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาฝั่งเอเชียแบบตระหง่านสวยงามมาก เราก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกัน ก็ทำการบ้านอะไรมาเรียบร้อย สามารถนั่งเรือข้ามฟากจากท่าเรือเอมิโนนูหรือคารากอย ข้ามไปยังฝั่งเอเชียได้ จะขึ้นที่ท่าอุสกาดาหรือที่ท่าฮาเลมหรือที่ท่าคาดิคอยก็ได้นะคะ แล้วนั่งต่อรถเมล์ขึ้นไป เรานั่งไปขึ้นที่คาดิคอยเพื่อไปเที่ยวตลาดปลาที่นั่นด้วยเนาะ หลักการเที่ยวชมมัสยิดด้านในก็ตามหลักสากลเลยค่ะ แต่งตัวให้สุภาพนะคะ เหมือนเราไปโบสถ์พระโบสถ์พุทธเราเราก็จะไม่ใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงสั้นเข้าไปเนาะ เหมือนกันค่ะ โบสถ์มัสยิดเราก็ให้เกียรติใส่เสื้อแขนยาวกางเกงแขนยาว แล้วก็คลุมผมให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งจริงๆประเทศตุรกีเป็นมิตรกับผู้หญิงมากกว่าประเทศมุสลิมประเทศอื่นๆนะคะ อย่างอียิปต์เนี่ยที่เคยไป ถ้าไม่เอาผ้าคลุมหัวแม้เดินระหว่างทางทั่วไปอะไรเงี้ย ก็จะโดนมองเหมือนเหมือนเราเหมือนเราลืมใส่เสื้อใส่กางเกงใส่เสื้อผ้าประมาณนั้นเลยนะคะ ดูไบก็โอเค ดูไบก็สามารถเดินเที่ยวได้โดยที่ไม่ต้องคลุมหัว ไม่ต้องคลุมผมได้นะคะ แต่ด้วยความที่เราก็ให้เกียรติสถานที่เนาะ ก็แต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ ผ้าคลุมหัวคลุมผมเก็บผมให้เรียบร้อยนะคะ ก็สามารถเข้าชมมัสยิดด้านในได้ค่ะ ซึ่งโบสถ์มัสยิดที่ตุรกีทุกโบสถ์นะคะ ทุกโบสถ์มัสยิดสามารถเข้า เข้าไปเยี่ยมชมด้านในฟรีนะคะ ยกเว้นเวลาที่เขาทำละหมาดกัน ไม่สามารถ อนุญาตให้เข้าเยี่ยมชมได้นอกจากเข้าไปปฏิบัติศาสนพิธีละหมาดเท่านั้นนะคะ ซึ่งการเดินทางอีกไม่กี่ปีข้างหน้าก็จะสามารถเดินทางมาที่นี่ได้สะดวกขึ้น เพราะว่าเห็นแล้วว่าข้างๆโบสถ์เลยใต้โบสถ์เลยอะค่ะ ใต้โบสถ์มัสยิดเลยกำลังทำการก่อสร้าง รถไฟใต้ดินนั่นเองนะคะ ส่วนด้านในนะคะก็อย่างที่เห็น ก็ตามมารยาทเช่นกันค่ะ ไม่ส่งเสียงดังเท่านั้นเองนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้จะยาวหน่อยเพราะมันสวยไม่สามารถตัดทิ้งได้จริงๆค่ะ ขอบคุณที่แวะมาจ้า สวัสดีจ้า